เลยวันครู
ครับสวัสดีครับ เอ้าเรา
ครับ
อะไรทำอะไรเนี่ย
ล้างกรองแก้ว
ล้างกองแก้ว
เดี๋ยวนะ
แก้วไหมนั่นน่ะ
หืมพลาสติกป่ะ
ใช่ ฮะพลาสติกไม่ใช่แก้วเอ๊ะมากรองแก้วอะไร
เอาเขาก็เรียกเออเรียกตามเขาเห็นเขาว่าเขา
เอา ตามไปดูโอ้ ไอ้น้ำตรงนั้นมันล้างไม่ได้บ่ น้ำน้ำไอ้น้ำโอ่งน้ำอะไรนี่ล้างไม่ได้
ไม่ได้
ต้องมา เปิดประปาล้าง มัน ใช่ไหมนี่ใช่แนวไหมนี่ มาเปิดประปาล้างล้างน้ำโอ่งล้างไม่ได้
ไม่ได้
น้ำฝนมันจะกัด บ่
ไม่ใช่ ไอ้นั่นน้ำไว้ฉีดล้างรถ
<laughs> ว่าไป <laughs> โอ้ย
ไอ้ มันไม่มี
อ่าอ่าเราเนาะ
ก็เลยไม่ใช่
เอาไป ตามไปดูเราเอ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 าผ้าแห้งมาเช็ดเอาผ้าแห้งเช็ด
นี่ ใช่
ทำไมโอ้ไอ้นั่นมันไม่ใช่ เออ ก็เอาไว้บังฝุ่นเรามาทำเป็นเขย่าเป็นไฮโลยังไง อ่ะนี่
เอาตัวพังหมดเลย
อะไรนะ
เนี่ยไอ้ตัว
พังสามสามตัวแล้ว
มันหัก ตัวนั้นไงตัวที่ก็ฉีดไอ้นี่ก็แตก
เอาเป็นไง
นะ
ฮะ
เออไม่เป็นไงครับก็เป็นคนครับ
เป็นคน
ครับ
โอ้เราบอกว่าเป็นคน
โอ้จะตกทำไมฝนอย่าตก่
เน ไอ้คนอยากให้แต่ตกนี่มาตกทำไมอีกแล้วโอ้ทำไมพูดอย่างนั้นอยู่คนอยากให้แต่ตกอยู่
ไปไม่ต้องตกไปไปไป
นี่ถ้าลมลักษณะนี้ไม่ตกแน่นอน เอาเป็นไงน้ำสมุนไพรเรา น้ำสมุนไพรเรา
เดี๋ยวครับอีกสักพัก ยังไม่เดือดเลย
ใส่ ใส่ มันน้อยเกินไปไหม
ไอ้ ต้องสักพัก
คิดแก้วละกี่บาทเนี่ย
เห็น
แก้วละบาทก็ได้รู้เลยรู้
<laughs> โอ้
ได้รู้เกือบ
ย
เกือบห้าสิบแก้วเลย
เออได้เบียร์ป๋องหนึ่งอยู่แล้วอืม อืม เอา แห้งแล้วไปเอาไปใส่เออ
อุ้ยเอาแต้มสีก่อนพี่
เออเอาสีทาก่อนเอาสีทาก่อนเรา สีทาแต่นานเนอะ
ไม่นาน
นานนะกว่ามันจะแห้งอ่ะ
ไม่ทาแล้วก็ไปใส่ เนี่ยขอบ
นี่เขาให้ทาเขาไม่ได้ให้แค่
เขาเขาเขาให้แคะไอ้ที่ลูกออก
<laughs> เออนี่นี่นี่อ่ะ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 เต็ม
อ่ะพี่ถือก่อน
เออทำไมต้องถือวางไม่ได้วะ ทาข้างในอ่ะมันมันนั่นแล้วมันขึ้นสนิมแล้วข้างในอ่ะ
อืมข้างนอกด้วย
อืม ทางนอกทางในอ่ะ ข้างในข้างใน กันกันสนิมกันสนิม เขาเรียกว่ากันสนิม
หลุดทาง
อืมเออนี่ดูอ่ะ
ไปเลย
เออ
ถ้ามีที่นวดทำขนาดนี้
นั่น
อันนี้อันนี้มันเป็นรอยแตก
เอ้ยแต่อันนี้ก็ดีมันอันเนี้ยมันจะได้แน่นๆ
ทาสีครับ
แต่แห้งนาน
กันสนิม
ประมาณชั่วโมงมั้ง
ไหนไม่ถึง ถึงหรอก
รถผมยังไม่แห้ง
<laughs> แป๊บเดียวแป๊บเดียว เออ เราวางไม่ได้นะเราต้องยืนจับคนหนึ่งแล้วก็ทาคนหนึ่งนะ มันไม่สวย
อืม
อืม
<laughs>
ดูดูฟัง
หืม
เราไปเช็คให้นะตรง
ไปเช็ด
ตรงตรง
ไปเช็ดตรงกองถอดกรองมาเลยวะ
ไอ้ไปเช็คอันนี้ที่วาง
อ๋อ ต้องเอาสีมาทาไหม
ไม่ต้อง
ต้อง แล้วกรองนี่ได้ถอดมายังนี่
ฮะ
กรองอ่ะ
ถอดแล้ว ถอดพ่นวันนั้นเนี่ยวันที่ ขันไอ้เนี่ยล็อกเก็ต
กรองนี่นะ
ถอดเอาไปเป่าแล้ว
อาจารย์ชูทำงานตั้งกี่วันเป่ายังยังบ่
แกก็คงมาเป่าเรื่อยๆเลย
ใช่ไหม
ร้าน ปะยางตรงนั้นนี่
อืม โอ้ว่าดูไอ้นั่นมันเอาสีมาทาไปน็อตนะเช็ดน็อตให้สะอาดเอาสีมาทากันสนิมอ่ะ ใช่ไหมอ่ะเรา น็อตอ่ะไอ้ตรงเห็นไหมมัน เออเอาสีมาทา <laughs> เอาสีมาทาไปกันสนิม ทาแล้วให้มันแห้งแล้วเราถึงเอามาประกอบเอามาใส่ เพียนนท์ เอาสีมาให้เราทาน็อตนี่ด้วยนี่ ฮะ อันผู้กันสีน้ำมันเราเอาไปจุ่มน้ำมัน <laughs> คือวะ <laughs> ฮะ น็อตมันขึ้นสนิมแล้วนะ นี่เขาให้ทาก็ไม่ได้ให้เต็มเอ้ยไม่ได้ให้ไปเตะเตะอย่างนั้น
ทำจุดไงอะไร วิชาศิลปะ
<laughs> เดี๋ยวไปหยดใส่รถเด้อ
ไม่หยดล็อกอันนี้มันไม่ได้ผสมอะไรนะนี่
นี่
นั่นนี่
เออนั่นแหละ
เดียว
โอ้ย ยังไม่อยากแบ่งรายได้ โอ้ ทาให้มันหนาๆไปเลย ทาสีกันสนิมครับ
จะใส่กรงแก้วไม่ได้
อ่า
นาคืน
<laughs> เราบอกว่าหนาเกินใส่กรองแก้วไม่ได้ เออ เสร็จยัง เสร็จแล้วก็ลงมา
ทาสีโทรศัพท์ไหม
อืมไม่ทา
จะได้งาน
อืม นี่ทาสีน็อตนี่ กันสนิม ฮะ น็อตมันขึ้นสนิมก็เลยเอาสีมาทา <laughs> เดี๋ยวไอ้นั่นมันก็เกินไป อืม <laughs>
อุ้ยน้องเก้าคนใหม่
ฮะ
รถศูนย์ กะเนาะ
อืม พาพากันไปออกแต่รถศูนย์ไม่มีพากันออกรถหนึ่งเลย ออกแต่รถศูนย์
ดับ มีน้ำมันรถจอด โอ้ยดับเดี๋ยวจะดับเครื่องไว้ถ่าย
นะ ฮะ
ใช่ โอ้เรื่องดัดไดลิงจิต
เอ๊ะไปดัดอะไรเนาะ อืม มันคนละแนวคนละส่วนมันไปเลย อุ้ยมาแล้วครับน้ำสมุนไพร
โอ้กินทั้งวันเลยวันนี้
วันนี้กินทั้งวันเลยกินให้ตัวเบาไปเลย
รอบสอง
อุ้ย ใส่ส่วนผสมยังอ่ะ
อืม
เออ น้ำสมุนไพรครับ วันนี้กินสมุนไพรทั้งวัน กินกินให้มึนไปเลย <laughs> โอ้ย
ฮะ จริงนะ
กินแล้วหลับสบาย น้ำสมุนไพร
ถ้ากินพอดีหลับสบายกินเยอะโอเค
<laughs> อ้วกด้วยนี่ โอ้ยครับ แบบคลิปนี้บายบายครับผมสวัสดีครับ